อันนี้เรื่องเล่าค่ะพี่น้อง เรื่องเล่าจากชีวิตจริง ที่เราอยู่เดนมาร์กมาจะสิบแปดปีว่า หลายอย่าง เอฟ ซี หลายคนมากที่อยากรู้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องกัน แกงเห็ดใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดไม่ได้เห็ดค่ะพี่น้องไอ้นี่เห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูแห้งเนาะค่ะเนาะ ได้มาจากเมืองไทยค่ะพี่น้องเอามาแช่ดูค่ะ มาซิม อืมแซ่บ เล่าค่ะพี่น้อง อันนี้เรื่องเล่าค่ะพี่น้อง เรื่องเล่าจากชีวิตจริง ที่เราอยู่เดนมาร์กมาจะสิบแปดปีว่า หลายอย่าง เอฟ ซี หลายคนมากที่อยากรู้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องข้อหนึ่ง ข้อแรก ตอนนี้ทำไมเดนมาร์กถึง เข้มงวดเนาะค่ะเนาะ ทำไมต้องมีเงินการันตีเยอะ ทำไมนู่นนี่นั่นจะมาตอบคำถามจะมาตอบมาตอบมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องว่า อุ๊ย รู้มากเหรอเปล่าค่ะพี่น้อง ไม่ได้รู้มากแต่มีประสบการณ์เพราะว่า เรามีเพื่อนคนไทยเยอะเนาะค่ะเราอยู่ที่นี่ก็คือรุ่นน้องบ้างรุ่นพี่บ้างรุ่นอะไรบ้างก็คือมีอะไรเราก็มาเล่าให้กันฟังประสบการณ์ค่ะพี่น้อง หนึ่ง เงินการันตีสมัยก่อน ห้าหมื่นหกพัน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนโคน สอง ก่อนที่จะได้ใบอยู่ เขาเรียกอ่า permanent permanent นี่ก็คือเป็นภาษาเดนมาร์กก็คือใบอยู่ถาวรเนาะค่ะเนาะถาวรก็คือได้สิบปี เนาะค่ะเนาะ กี่ปีถึงจะได้ใบอยู่ถาวรต้องทำงานให้ครบสี่ปีครึ่งตอนนี้หรือห้าปีค่ะ ต้องเรียนจบ อ่า dansk to เนาะค่ะเนาะ modul fem หรือ modul seks กฎหมาย ถึงจะได้ไปขอใบอยู่ ถ้าอยู่ที่นี่ไม่ถึงแปดปีไม่สามารถขอใบอยู่ นะคะเนาะถ้าไม่มีงานจบโรงเรียน ไม่มีงานทำก็ไม่ได้ มีงานทำไม่จบโรงเรียนก็ไม่ได้ นะคะเนาะนี่คือกฎหมายของเดนมาร์กค่ะ ก็คือมาเล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าอุ้ยอวดรู้เปล่าค่ะไม่ได้อวดรู้แต่มาเล่าให้ฟัง กฎหมายของเดนมาร์ก ทำไมถึงยุ่งยากเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเงินการันตีแสนหนึ่งนั้นน่ะถ้าเรา ผู้หญิง เกิดว่าทำไม่ดีไม่ร้ายเขาก็จะเอาเงินตัวนั้นแหละส่งเรากลับบ้าน เนาะค่ะเนาะ เขาก็จะเอาเงินตัวในที่เงินการันตีหนึ่งแสนนั่นแหละส่งเรากลับบ้าน นะคะนะทำไม ผู้ชายไม่มีงานทำทำไมผู้หญิงถึงแต่งงานไม่ได้ที่เดนมาร์ก เพราะว่าหนึ่ง เขาไม่อยากให้เป็นภาระของหลวงเขาไม่อยากให้มี ตอนนี้เดนมาร์กก็แย่ค่ะพี่น้อง อันนี้พูดตามตรงเดนมาร์กก็แย่เหมือนกันค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ชายไม่มีงานทำ แต่งงานมาก็ต้องเป็นภาระรัฐบาล ฟังไม่ผิดค่ะพี่น้อง ผู้ชายต้องมีงานทำวันไหนที่เราขอใบอยู่ห้ามตกงาน หนึ่งปีค่ะพี่น้อง หนึ่งปีห้ามตกงานกฎหมาย ห้ามคำแนนห้ามทุกอย่างห้ามติดสเก็ตห้ามทุกอย่างในวันจากเริ่มวันที่ขอใบอยู่แล้วเขาจะเช็คเราทุกอย่าง เธอทำผิดกฎอะไรในเดนมาร์กเธอติดสเก็ตไหมติดภาษีไหม ทุกอย่างต้องเคลียร์ให้หมดนะคะให้มันเป็นขาวหมดไม่งั้นไม่ได้ใบอยู่ค่ะพี่น้อง จริงๆค่ะพี่น้องเล่าให้ฟังโอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกฎหมายของเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ เราไม่ได้รู้มากแต่เราก็รู้มาเนาะค่ะเนาะก็คือมาเล่าให้กันฟังบางที อ่าเขาเรียกอะไรนะพี่น้องๆอยากมาอยู่เดนมาร์กโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ ก็คืออธิบายให้ฟังค่ะพี่น้องเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ กฎหมายของเดนมาร์กจากประสบการณ์ที่อยู่มาสิบแปดปีนะคะโอเคค่ะพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ